สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้อ้ำพานะคะเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะที่ตลาดนัดจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะบริเวณโดยรอบๆนะคะ ว่าณปัจจุบันนะคะ เป็นบรรยากาศนะคะอย่างไรบ้างนะคะ ตัวอ้ำเองก็ไม่ได้ไปมานานแล้วพอสมควรนะคะ เนื่องจาก ติดสถานการณ์หลายอย่างเนาะ พามาเที่ยวชมนะคะ ตลาดนัดสวนจตุจักรนะคะ และ อันนี้นะคะคืออะไรนะคะ คืออะไรเอ่ยนะคะ คือหอนาฬิกานะคะ เป็นแลนด์มาร์คนะคะของที่นี่นะคะ บรรยากาศนะคะโดย รอบๆนะคะ ซึ่งอ้ำนะคะมาตอนประมาณ 11 โมงนะคะ มีผู้คนนะคะมาเดินมากมาย เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ มีทั้งคนไทยนะคะ แล้วก็ต่างชาติด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็อาจจะดูเงียบเหงานะคะ เนื่องจากติดสถานการณ์หลายๆอย่างนะคะ ร้านค้านะคะมีมากมายนะคะ ครบวงจรเลยนะคะ สินค้ามากมายนะคะ ก็เหมาะกับการที่จะมาเดินเที่ยวช้อปปิ้งกันนะคะ ไปดูกันนะคะว่ามีร้านค้านะคะขายอะไรกันบ้างนะคะ เหมาะแก่การที่มาเดินเที่ยวชมพักผ่อนนะคะ ก็ลองดูนะคะเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่น่าสนใจนะคะ มีทั้งนะคะ หลากหลายชนิดนะคะ เสื้อผ้านะคะ ตะกร้าสานนะคะ มีเยอะมากๆนะคะ ก็มีสัตว์ด้วยนะคะ สัตว์เลี้ยงนะคะ โซนสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็มีนะคะ อย่างเต่าญี่ปุ่นแบบนี้ตัวหนึ่งก็ประมาณ 1,200 นะคะ มีตัวเล็กตัวน้อยนะคะ มีทั้งสัตว์เลี้ยงและก็อุปกรณ์นะคะ ของการเลี้ยงด้วยนะคะ ครบวงจรเลยนะคะ มีปลานะคะ ของฝากนะคะ แล้วก็จำหน่ายจากต่างชาตินะคะ ก็มีมากมายเลยนะคะ ก็เก็บภาพรวมๆนะคะ มาฝากนะคะ แล้วก็มาเดินโดยรอบๆก็ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่ามีหลังคานะคะ ก็ ฝนตกแดดออกเราก็ไม่เปียกนะคะ เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมๆนะคะ ก็นำมาฝากนะคะ ถ้วยชามช้อนก็มีจำหน่ายหมดนะคะ รูปแบบก็สวยงามนะคะ มีหลากหลายเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามอ้ำมาดูชมนะคะ มีอีกหลายๆร้านนะคะที่น่าสนใจนะคะ มาติดตามรับชมต่อใน EP 2 กันเลยนะคะ ตามมาตามมาค่ะ